สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งอ่าหมู่พี่น้องแม่ป้าพ่อแม่อ่าน้องนุ่งมาเก็บบักพริกนะครับมื้อนี้ได้รับออเดอร์ อันนี้พามาเบิ่งผักชีนะครับชีลาว แล้วก็ผักหอม แบ่ง ผักคาดผักกวางตุ้ง อันพ่ออั่นกล้วยต้นนี้นั่นแม่นกออยู่เรือนบ่ เดี๋ยวเบิ่งมันเป็นแปลกแปลกหมู่แหม อันนั้นพริกขาวนะครับ พริกขาวทันพอเก็บดอก มื้อนี้มาเก็บพริกเขียวก่อนนะครับ นี่ครับเพิ่นเก็บตั้งแต่มื้อเช้านะครับ เก็บจากนี่นะ เก็บไปฮอดหม้องเพิ่นอยู่นะครับ สองฝั่งเลย ฝั่งนี้คือกัน เก็บไปฮอดหั้นแล้วครับ เพิ่นเก็บไปเมื่อเช้านี้ บ่ทันได้ไปเบิ่งนี่ครับว่าเพิ่นได้ไปจักถุงแล้ว เดี๋ยวเบิ่งก็ได้ เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า อ๋อได้ไปแล้วห้าถุง เอ๊ะ เอาอิหยังอิหยังอันนั้นเบรกแหน่เด้อรถ
ซื้อพริกนะครับ
ซื้อบักพริกนะครับ
ร้อยบาทครับ
เอาจักตัน หาพ่อค้าเอาจักตัน
ร้อยบาท แถมพวก
เอาใส่ถุงให้อ้ายพร้อม ถุงอยู่ทางเฮียนเฮานั่นเด้ ถุงยางซุ่มมันนั่นแม่ซุ่มเก่าแม่ไป
ป๊าดหลายคักมื้อนี้
ฮะ นี่ห่าง
พนักงานแหมหลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ผู้หนึ่งกองก้นอยู่ แล้วก็สิบผู้นั้นเสื้อสีน้ำเงินไปขายของ สิบคน นี่ครับ อันนี้นี่ถุงหนึ่ง เบิ่งไป
ไปเบิ่งเอา มันอันอันเก่านั่นล่ะมันจะเป็นเพี้ย
เบิ่งเอาพ่อได้เก็บเอาหมดบน อันนี้เจ้านั่นยาว่ากันบอกลูกหาเก่านี่
แล้วการ มันมีผักกาดอันผักกาดอันนี้ก็มีแน่ติดกันเนี่ยอันไปเบิ่งกับพวกมุง
เออบอกมันหาไป
แม่ของเฮานำอยู่ผักบุ้งน่ะกับผักบุ้ง
เด็กไป ว่า สิเอาไปใส่กับเมียบ้าน นั่นแม่อันเฮียนี้ปุ่นนั่นแม่ไปซื้อเอาบักไหล
เออเฮียนพ่อเฮียหวัน อัน ซื้ออันคือกำเฮียนไอ้วัดแม่ แหวเฮียนไอ้วัดน่ะแม่ล่ะ
ไก่เฮียนไอ้วัดไปหน้อยนึงนั่น
พักหลายพะนะ
โอ้ลมก็แรงมื้อนี้ <laughs> ทั้งแจกทั้งแถมว่าติ เออ ใบเขียวอูลู่ดีเนาะ
ป่าน
เข้าร่มบ่น้อผู้ใหญ่ใหญ่
ท่าน อายุเท่าปานนี้
ผู้ใหญ่ใหญ่เข้าร่มบ่
เหยียบให้มันหักแล้วจังเขา
บ่ได้บอกไผเดะบอกแม่ข้อยนี่ <laughs>
ก้นใหญ่ก็ดังเปาะเปาะ
ยินบ่
เออหน่วยแม่เป็นตากัดดีเนาะใบ
เออ
มันเขาว่าล้มก็เหยียบ
หน่วย
ให้เอา
มันหัก
งามคัก
หยิบ
แล้วจัง
หน่วยงามคัก
มาเบิ่งแหน่ หยิบมาเบิ่งแหน่
สวยจ้า
โอ้ นี่ครับ หน่วยใหญ่
สวยจ้าสวย
โอ้ เหี่ยเหี่ย
สวยตัวสี่โมง
<laughs>
เด็ดจ้าแล้ว
โอ้ มีฮอดทองคำ <coughs> นี่เพิ่งเห็นทองคำต้นหนึ่ง นั่นดิเหลืองเอ้อเฮ้ออยู่
โอ้ยปูหลายหลาย
เจ้าเบิ่งเด้อเบิ่งสังเกตเบิ่งโลด มีต้นนี้ต้นเดียวล่ะทองคำ นอกนั้นเขียวหมด
จังหวะ บน เจ้าบ่โหดอยู่มันโดดสิติดยากอยู่เดี๋ยวนี้
หดโลดแม่นดีก็หดมันก็หดได้คือเก่าเป็นหยัง
กูโหดครึ่งนั่นมาหัน
เบิ่งครับเบิ่งพี่น้องหมู่เจ้าเบิ่ง เสี่ยง เสี่ยงไว้ <laughs> คนละป้อละป้อ
ก็ล่มอยู่เนาะ
นั่นป้อหนึ่ง
หดเอาหดไม่ล่ะหดโลด
อยู่นี่สี่ นั่นป้อหนึ่งห้า พู้นป้อหนึ่งเห็นแต่
เฮาหดบายมือดีเด้อ
เห็นแต่สีถุง
แม่นมัน
เห็นบ่ครับขาวขาว
โหดมันกับพ่อยดีมันกับติดง่ายอยู่ยอดว่าขาด
แล้วมันออดเด้
โอ้ย เขาเจ้าเปิด
ว่ามีหมอลำนั่นล่ะ
นี่หมอลำของแท้ เจ้าบ่ทันได้ล้าง อันอันนี้แม่บักอันนั้นแม่เอามาแม่บัก บักว่านี่ขานี่แม่
เออเออ สมเด็จเข้าไปนำดนตรี
เอากับว่าท่านในหอดเวลาเรียน
พู้นหัวค่ำพู้นเขาเล่น
คันบอกผัวอีกิ๊กเอามากับใครอีน้อมนั่นล่ะ ป้นลูกเขยอีน้อมนั่นล่ะ เขาก็ไปนำกัน
พี่น้องมันได้ตั้งไม่ยิ่งมันแหละทั้งใบเนาะแต่ใดก็ได้อีหานี่มันว่าเสียเปรียบเลย ลงมากก็ไม่ไม่ไม่ยิ่ง
หน่วยใหญ่บ่พอ ต้นเหลืองเหลือง
สามมัน
หน่วยน้อย
โอ้ย มันยังไม่แย่นี่ก็เฮ้ยเฮ้ยอยู่ หาหมองนั่งยาก นี่แม่พ่วนข่อยกับผู้ใหญ่
เพื่อออกเพื่อ
นี่ครับ
นี่แม่
ออกนั่น
เรือไปนี่
นี่แม่ เจ้าเห็นสินี่เบิ้งข่อย
เพื่อออกเจ้าเอามือเพื่อ
เรือไปนี่
สิบอกนี่สองมือเจ้า
ออกสองข้างแล้วก็นั่งเลยนั่น
ออเดอร์มานี่ยี่สิบห้าถุงสิได้พอบ่
ไปทาง ของไทยเนี่ยขึ้นสูงสูงเนี่ย
เข็มกูว่าได้ซ้ำนี่สิว่านี่
กูแน่นก็นี่ ของข่อยก็แน่นก็นี่อะไร
โอ้
โอ้ย อันนี้มัน ไม่จะเรื่องว่างดีอยู่
แต่ว่ามื้อนี้ลมดีเนาะ
ว่าทั้งถุงอันนี้ถึง
ประมาณก็ล่มดิแต่ว่าบายมานิด
ถุงมันเป็นถุงทรงทรงใดก็อยู่ทรงนั้นแหละมันบ่ยืด
ไม่ยืดเลย
ตรงอันนี้มันบ่ลวก มันหวงสั้น
รู้ว่านั่นมันออกเงียไว้
มันออกเฮียนี่บ่ออกนี่ก็ไอ้ก็ดีกัน
อันนี้เป็นถุงของแขก
ที่ว่าทงอันนี้มันบ่ลวก มันก็เลยเอา กูจะหมดทงสีไว้ยุ่มปากของ
ไป ไปเอาเข้าไปในร่องไว้
เขาได้พี่
เออ
เออแล้วสิหมด
เดี๋ยวเพิ่นสิเอาสายมา
อันนั้น
กระเป๋าเจ้าก็เอาออกเด้อกระเป๋าเปียกเดะ
กระเป๋าข่อยอยู่ไสบุ เอากระเป๋าข่อย
นี่น่ะ
เอาอยู่ทางก้นข่อยแม่ต้นเอากระเป๋าข่อยออก
ไสนี่บ่
ไปไอ้
บัว
เอาเจ้าหัวจังมันพ่อเหรอตัวนึง
บัวสั่งไงเขาได้โจมไปพร้อมสิตัว เด็กให้เด็กน้อยสั้น
ลูกไปไป
ไปสิอีหนู
มันเต็มหรอแม่มันห้ามมันล่มมันสิข้านเก็บเอาขึ้นติดเสียเวลา
โอ้ยย่างงามเนาะท่าเพิ่น
ช่างแล้วก็ไปเก็บเลยหนูพอไหมพวก
พ่อละล่ะพ่อพ่อแต่
เดี๋ยว
พ่อไปยกใส่
เราสิหดจากไสไปไสวะจากนี้ไปพู้น บ่รู้สิเอาไว้ไส ครับติดตามคลิปต่อไปเด้อครับครับ